สวัสดีค่ะ เรามาดูหนังเรื่อง Boy Choir กันนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรี เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ในด้านการร้องเพลง เด็กหนุ่มคนนี้อายุ สิบเอ็ด ปี ชื่อว่าสเตจ รับบทโดยการ์เรต แวริง ซึ่งอาศัยอยู่กับแม่ในย่านเท็กซัส โดยที่พ่อกับแม่ของสเตจนั้นแยกทางกัน ทำให้สเตจเป็นเด็กมีปัญหาเกเรก้าวร้าว แต่อย่างไรก็ตาม ครูใหญ่ก็เห็นพรสวรรค์ทางดนตรีของสเตจ และพยายามจะสนับสนุนด้วยการให้เขาได้มีโอกาสออดิชั่นกับครูสอนประสานเสียงระดับโลกจากสถาบันชื่อดัง มาสเตอร์คาเวล ซึ่งรับบทโดย ดัสติน ฮอฟแมน แต่สเตจไม่เห็นว่ามันจะช่วยอะไรเขาได้ และยังจะทำให้เขาไม่ได้อยู่กับแม่ด้วย สเตจจึงไม่ยอมเข้าออดิชั่น จนในที่สุดแม่ของสเตจประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิต ทำให้สเตจเกือบจะต้องไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่ครูใหญ่ได้พยายามช่วยพูดเกลี้ยกล่อมพ่อของสเตจถึงเรื่องที่อยากให้เขาเข้าออดิชั่นจนในจนในที่สุด พ่อก็ยอม แล้วสเตจก็สามารถออดิชั่นผ่าน จึงมีโอกาสได้เข้าเรียนที่โรงเรียนสอนประสานเสียงแห่งชาติ Boy Choir ที่ครูคาเวลสอน โรงเรียน Boy Choir นั้น สเตจต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก ทั้งๆที่เขาไม่เคยมีความรู้หรือความรู้สึกในเสียงดนตรีมาก่อนเลย โดยผู้ที่ทำหน้าที่ในการฝึกฝน บีบบังคับ และดึงเอาพรสวรรค์ที่สเตจมีอยู่ออกมาให้โลกได้รับรู้ก็คือ ครูคาเวล ที่ใครๆต่างก็ยกย่อง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพเป็นผลงานการกำกับของฟรองซัว จิราร์ด ผู้กำกับรางวัลออสการ์จากเรื่อง The Red Violin ส่วนนักแสดงสมทบอื่นๆ เช่น เคที่ เบต ที่รับบทเป็นครูฝึกจอมเฮี้ยบอีกคน และเควิน แม็กเฮล ที่รับบทเป็นครูวูลี่ ซึ่งต่างก็ฝากฝีมือให้ผู้ชมได้ประทับใจไม่น้อยไปกว่าสเตจและครูคาเวล และสิ่งที่จะไม่พูดถึงในเรื่องนี้ไม่ได้เลยก็คือ เพลง เพราะเป็นภาพยนตร์เพลง ดังนั้นเพลงประกอบจึงย่อมต้องถูกแต่งขึ้นมาเพื่อสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับภาพยนตร์ โดยเฉพาะเพลง The Mastery of Your Gift ซึ่งเป็นผลงานการร้องและแต่งทำนองโดย จอช โกรแบน ที่เคยได้รับรางวัลแกรมมี่อวอร์ด เจ้าของผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง ทรอย และ The Polar Express มาแล้ว เมื่อชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบ รับรองได้เลยค่ะว่า อิ่มทั้งกับเสียงเพลง และได้อารมณ์ฮึกเหิม มีพลังที่จะลุกขึ้นมาสร้างนาทีที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตเหมือนเหมือนกับสเตจ บาร์เมื่อมีพลังแล้วต้องรีบลุกขึ้นมาทำตามฝันกันนะคะ
และ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราอย่างมากค่ะ เพราะเราต้องมีความพยายามถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ